คุณรู้สึกยังไง
เกิดสวัสดีค่ะ
ฉุกเฉิน
ตอนนี้
มาเราไอ้นี่พูดก่อน channel อะไรนะ
อ๋อ สวัสดีค่ะ พบกับ Paowalee Channel กับ ฝ้ายพรทิพาอีกแล้วนะคะ วันนี้ เรามารอเก้อพี่เปากันอีกแล้ว มาเราไม่เจอ เมื่อวานพี่ปางบอกว่าอยู่ไหน อยู่พารากอน นี่พารากอน ถึงแล้วมาถึงตั้งแต่8 โมงเช้า แต่ว่าไม่เจอพี่เปาจน นี่บ่าย 3 โมงแล้ว
ไม่มีนาฬิกาไม่มีอ่ะ
เราสมควรจะทำกันยังไงกันดีคะ ทำไงกันดีคะขอถามความรู้สึกขอถามความรู้สึกนิดนึง
meeting ต่อค่ะ
ขอถามความรู้สึกนิดนึงค่ะ
ง่วงมาก
ขอถามความรู้สึกค่ะ คุณตั้มค่ะ
ไม่น่าโดดเรียนมาเลย
โดนเรียนเหรอคะเนี่ย
โดดมาเรียนมา
นิสัยไม่ดีพี่เปาบอกห้ามโดดเรียนนะคะ
อ๋อเหรอ
ดูความรู้สึกตัวแม่ค่ะ ตัวแม่ ขอถามความรู้สึกหน่อยค่ะ
ที่มากินข้าวเฉยๆมาเจอน้องๆก็ดีใจแล้ว
พักเที่ยงถึงบ่าย 3 โมงนะคะ ก็สอบถามพี่แอลนิดนึงรู้สึกยังไง
เจอกันที่ตึกของเปา
อุ้ยอิจฉาพี่แอลแอบอิจฉาพี่แอลนิดนึง ถามความรู้สึกพี่โอมนิดนึง
พี่บังเอิญมาแถวนี้พอดี
อ๋อบังเอิญทุกคนบังเอิญหมดแต่นี่มาถึงที่นี่8 โมง น้องพีด้วยน้องพี พี่รู้สึกยังไง
แปลก
แปลกแปลก
คำเดียวพอ
เมื่อกี้เขาเพิ่งคุยกับพิงกี้มา <laughs> โอเคงั้นวันนี้เราก็หน้าแตกกันไป กลับมาพบกับว่าพรทิพาใหม่กับ Paowalee Channel สวัสดีค่ะ